สวัสดีชาว Mir 4 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 และ patch อัปเดตรอบนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆ เรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ใหม่ พื้นที่ใหม่ตรงนี้ อย่างที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานแล้วว่าเฮ้ยอันที่มีอยู่มันเริ่มอึดอัดแล้วนะเมื่อไหร่จะเพิ่มสักทีเขาเพิ่มมาให้ละ จตุรัสกับ ลับแลชั้น 11 แต่ว่าการที่จะขึ้นไปที่นั่นได้มันไม่สามารถใช้ตั๋วแบบปกติ เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่าถ้าคุณอยากจะขึ้นไปคุณจะต้องใช้ตั๋วแบบพิเศษ แล้วตั๋วแบบพิเศษเนี่ย มันก็จะมีวิธีการได้มาเช่นกันแล้วของที่จะได้บนหอไอ จตุรัสแล้วก็ลับแลเนี่ยมันจะแตกต่างจากชั้น1ถึง10ใครสามารถขึ้นไปได้เนี่ยบอกเลยว่าทรัพยากรที่คุณโอดครวญว่ามันหายาก มันก็จะหาง่ายในทันที แต่พอดูพลังลบแล้วก็ต้องบอกเลยว่า เบรกไว้ก่อน กว่าคุณจะเล่นไปถึง 270,000 นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วเลเวลมอนข้างบนคุณเห็นไหม175 จนถึง 200 นี่คือเต็ม max เลย วิธีการจะได้ตั๋วมาคุณจะต้องทำยังไง อันดับแรกเขาบอกว่าคุณจะต้องกำจัด monster ที่อยู่ใน จตุรัสแล้วก็ลับแลชั้น 8 ถึง 10อย่างแรกนะถ้าคุณอยากจะได้ตั๋วเนี้ยในการขึ้นชั้น 11 คุณจะต้องแวะมาที่ 8 9 แล้วก็ 10 โดยการฟาร์มกับมอน แต่ไม่รู้ว่ามันจะ drop ง่ายไหมนะเนี่ยมันมีของเห็นไหมเขียนระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า 8 9 10 มีโอกาส drop ตั๋วแบบพิเศษ แต่ชั้น 7 ไม่มีนะ อย่างที่ 2 ดูซิว่าเขากำหนดอะไร ปลดผนึก ที่ห้องผนึกมีโอกาสที่จะได้ตั๋วแบบพิเศษเช่นกัน ถ้าเราขึ้นมาที่จตุรัสเวทมนต์แล้วไปที่ห้องผนึกไอ้ที่มันดึงดาบอะ ห้องนั้นมีโอกาสที่จะได้ตั๋วแบบพิเศษเช่นกัน อย่างที่ 3 ก็คือซื้อตั๋วผ่านร้านค้าแคน ร้านค้าแคนเนี่ยผมแทบไม่ได้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ย นานมากแล้วนะเพราะว่า คือเขากำลังเก็บทรัพยากรเอาไว้สู้กับพวก DTM อยู่ การที่จะจัดสรรทรัพยากรมาลงตรงนี้ให้คนในแคนกดผมก็คิดว่าคงเป็นไปได้ยากแล้วการลงทะเบียนมันต้องใช้ทองแดงซึ่งทองแดงเนี่ยจำเป็นมากในการที่จะใช้ประมูลปราสาท นี่นะ แต่ถ้า clan ใครสามารถที่จะกดได้ ก็เบิกให้คนในกิลไปใช้ลองไปเดินเล่นกันดูใครที่พลัง 270,000 ขึ้นไปแล้ว สามารถไปแวะเยี่ยมชมได้ แสดงว่าเป็นการคัดคนแบบสุดยอดจริงๆ คือถ้าคุณพลังไม่ถึงคุณไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปเด็ดขาด อย่างที่ 4 คุณสามารถสร้างจาก NPC ปราสาทบิชอน ช่างฝีมือวังฮโยจังกะยอง ชื่อแบบ เรียกยากมากๆ ไหนลองดูซิว่ามันเป็นตัวยังไงฮโยจังกะยองอะไรเนี่ย อ่ะตัวนี้ลองเดินดิ อ๋ออยู่ด้านบน ไอ้ด้านบนตรงนี้มันแทบจะเป็นศูนย์รวมเลยนะของการสร้างแบบไอเทม rare ๆของ Mir 4 ในส่วนของ part หลังๆ ถ้าเรากดดู นี่ไงตั๋วเข้าแล้วมันใช้อะไร ทุกคนเห็นเจ้าสิ่งนี้ไหม คุณจะต้องเอาตั๋วแบบธรรมดามาผลาญแล้วก็คุณจะต้องเป็นเหมือนกับเจ้าของเหมืองด้วยนะถึงจะมีหินตัวเนี้ย ได้ไว้ครอบครอง รวมไปถึง เหรียญเงินเก่าแสดงว่าหลังจากนี้เหรียญเงินเก่าอาจจะขายดีก็ได้ พวกที่เลเวลเยอะๆเขาจำเป็นต้องใช้อย่างแน่นอนและถ้าให้พวกเขาไปฟาร์มห้องทองคำหรือห้องเงินขาวเขาไม่ไปฟาร์มหรอกเขากดซื้อ ใครที่มีตัวเด็กเอาขึ้นไปฟาร์มได้เลยยังไงคุณก็ได้ขาย ลำดับต่อมาไหนเขามีอัพอะไรเพิ่มเข้ามาอีก อ๋อข้อมูลเนี่ยเขาก็เขียนบอกไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าขึ้นมาบนชั้น11แล้วมันจะมีอะไรบ้างสิ่งที่แตกต่างไปเลยก็คือมีคำว่าห้องโชคดี ห้องโชคดีคุณสามารถทำอะไรได้ เหมือนกับว่าสามารถอัญเชิญกอบลินออกมาได้ และถ้าคุณสามารถเอาชนะเจ้ากอบลินตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เก็บหีบสมบัติ เฮ้ยมันน่าแบบขึ้นไปมากแต่อีกชาติไหนอ่ะกว่าผมจะได้ขึ้นไปตอนนี้พลังลบผมแค่ 230,000 เอง มัน <laughs> นี่ขนาดผมวันก่อนผมเพิ่งอัพสภาวะร่างกายขึ้นมาเป็นระดับ15แล้วนะโคตรแบบโคตรลำบากอ่ะ และไม่คิดจะอัพอีกแล้วขอตันไว้แค่นี้ขอไปทำระบบอื่นดีกว่า กว่าจะขึ้นมาได้แบบ สาหัสสากรรจ์ และยังมีห้องมหาโชคลาภอีก มหาโชคลาภคืออะไร เมื่อเอาชนะ monster ได้หีบสมบัติก็จะปรากฏ น่าจะคล้ายๆกับห้องเหมือนกับห้องบอสผู้นำไหมแบบฆ่าได้ ก็มีโอกาสได้หีบสมบัติ แล้วก็มีอะไรอีกห้องทรัพยากร นี่ในการเก็บรวบรวมไอเทมระดับ epic หรือสูงกว่า ผมคิดว่าห้องทรัพยากรเนี่ย น่าจะให้อารมณ์เหมือนกับ คุณไปเล่นอยู่บน เรือลวงตามหัศจรรย์ นะเพราะมันมีโอกาสที่จะได้ไอเทมระดับ epic แล้วก็ขั้นที่สูงกว่าก็คือระดับตำนานนั่นแหละ ถัดลงมาก็เป็นห้องแห่งการคุ้มข้าง monster จำนวนมากปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่กำหนด อันเนี้ยมันคล้ายกับพวกที่อยู่ใน เขาวงกต ที่มันจะสุ่มม่อนออกมาแล้วถ้าเราเจอรอยแยกของมังกรอ่ะที่มันจะมีม่อนออกมาในช่วงเวลาที่กำหนดแล้วเราก็ตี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  จากนั้นมันก็จะ drop ของให้เรา แล้วก็ยังมีห้องวิญญาณคืนชีพและห้องว่างเปล่า monster จะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และเมื่อคุณกำจัด คุณก็จะได้รับหีบสมบัติป้านมันคือเป็นแต่ขึ้นไปเท่ชั้น11เนี่ยสงสัยจะต้องได้ไปกดตัวละคร NFT มาแน่เลย <laughs> แล้วยอดเขาลับแลมีอะไรบ้างก็มี พวกอัญเชิญบอสที่เราจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรในการอัญเชิญ ลำดับถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่แต่ว่าอุปกรณ์ใหม่ชิ้นนี้หายากมากนะทุกคนมันคือปิ่นปักผม เขาบอกว่า มันสามารถ หาได้จาก เนี่ย กิจกรรมแล้วก็ NPC การสร้างรวมไปถึงซื้อในร้านค้า กิจกรรมต่างๆตอนนี้ยังไม่มี NPC การสร้าง เอ๊ะ NPC การสร้าง มันอยู่ตรงไหนฮะ NPC การสร้าง ถ้าเราเลื่อนลงมาดูไหนดูซิ อ่ะนี่ไง เดี๋ยวปิ่นปักผมนี่ทุกคน มันอยู่หมู่บ้านวิญญาณสร้างกับเชาเชา ไปเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปดูว่าน้องเชาเชาเนี่ย มีเจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ให้เราสร้างหรือไม่ แล้วผมคิดว่าน่าจะใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนี่ไงอุปกรณ์สืบ มันบวกอะไร มันบอกว่าพลังป้องกันกายภาพแล้วก็อาคมเฮ้ยนี่ถ้าทุกคนบวกได้เนี่ยพลังรบขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วถ้าบวก3บวก6โอ้โห แต่การจะได้มาทุกคนดูสิ สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้มันบอกไว้อย่างชัดเจนว่าคุณจะต้องไปที่จัตุรัสชั้น11ลับแลชั้น11หรือไปซื้อในตลาดโอ้ยถ้าใครได้แบบติดขายมานะคุณรวยแน่นอนโอกาสที่จะแบบ ขึ้นไปชั้น11ได้มันเป็นไปได้ยากมาก <laughs> แล้ว โอกาสที่จะสร้างได้ โอ้โหนี่ดูอุปกรณ์สืบชิ้นใหม่แต่มันน่าต่ำมากนะทุกคน หลังจากเรารู้แล้วว่ามันสร้างที่ไหนมีอีกไหม ที่สามารถที่จะได้เจ้าตัวนี้ ไม่มี มีแค่นี้แหละแล้วก็ไปที่ ถ้าคุณแบบอยากได้รวดเร็ว มาที่ตะกร้ารถเข็น เช่นเคยมีขาย เนี่ยคุณอยากได้ชิ้นไหนนี่เลย เนี่ย ซอนปลาปิ่นปักผม 99.99 อ๋อมี แบบ 9.99 ก็มีแต่ว่าได้อันเดียวนะ <laughs> โอกาสที่คุณจะบวกได้ระดับเท่าไหร่หรือเอามาใส่ก่อนอันเดียวก็ยังดีผมถือว่าแพ็คนี้โอเคนะ น่าจะประมาณ300กว่าบาทแต่ว่าคุณได้ปิ่นปักผมมาใส่ทันทีก็โอเคเพิ่มป้องกันกายภาพประมาณ100กว่า point ถือว่าใช้ได้ ลำดับต่อมาดูซิมีอะไร อ๋อตั๋วเข้าจัตุรัสแล้วก็รับแลเนี่ยเหมือนกับว่า สามารถซื้อได้สูงสุด3ครั้งต่อสัปดาห์และจำนวนการซื้อจะถูกรีเซ็ตทุกวัน อันนี้คือซื้อจากร้านค้าแคนนะทุกคน ที่อยู่ในร้านค้าแคนนะซื้อได้แค่คนละ3ตั๋วเท่านั้นต่อ1อาทิตย์ ถัดมามีอะไรอีกกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 1,000 วันอันนี้ก็จะเป็นพวก เนี่ย login มีกิจกรรมเตาทองมาอีกแล้วไอ้เตาพวกนี้แหละหลอกหลอนผมไม่จบไม่สิ้นซึ่งผมก็ไม่ได้เคยได้อะไรจากมันเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นะ ไอสัตว์วิญญาณเนี่ย คือสัตว์แดงเนี่ยผมได้ครบทุกตัว แต่สัตว์สีทองไม่มี ผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือผมต้องใช้เงินแก้ปัญหาเท่านั้น <laughs> คนอื่นเนี่ยเขาได้สัตว์ทองระยิบระยับกันหมดแล้วผมยังไม่ได้เลย ถัดมาดูซิมีอะไรอีก ร้านค้าแลกเปลี่ยนครบรอบ 1,000 วัน อันนี้ คุณต้องไป ตี monster นะแล้วคุณก็จะ drop เหรียญครบรอบ 1,000 วันมา ซึ่งไอเหรียญครบรอบตัวเนี้ยก็สามารถที่จะไปแลกได้กับ NPC นะเราลองดูซิ NPC กิจกรรมนี่ไง เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรให้แลกกันบ้าง ผมคิดว่ารอบเนี้ยน่าจะได้ของดีเลยแหละ ไหนดูซิว่าต่างหูไม่ต้องแลกนะมันอยู่แป๊บเดียวเพราะนั้นที่คุณจะต้องแลกนี่คืออันนี้เลย เฮ้ย ผมคิดว่าอันนี้แหละ แล้วก็พวกแปลนพวกทรัพยากรต่างๆนี่ มีอันนี้ด้วยเฮ้ยคุณต้องแลกนะนี่กับอันเนี้ย เจ๋งผมไม่คิดว่ามันจะเอาไม้แลกจริงๆมันน่าจะเอาไม้แลกได้ตั้งนานแล้วนะพวก วัตถุศักดิ์สิทธิ์เพราะการจะทำเนี่ยยากคุณต้องมีเลเวลเยอะๆแล้วไปที่ปราบปรามแต่การจะไปที่นั่นคุณต้องมีเวลาบางคนเขาไม่มีเวลาไปขนาดนั้นไง <laughs> นะลองมาดู เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้เราพูดไปแล้วแล้วก็มีร้านค้าแลกเปลี่ยนเหรียญแคนนี่ร้านค้าแลกเปลี่ยนเหรียญแคน เรามาส่องดูซิว่ารอบนี้มันเอาอะไรมาให้เราแลก รอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหรียญโบราณติดต่อกัน2รอบ ทำให้แบบหาไม่ทัน อันนี้ไม่ต้องแลกนะเหมือนรอบที่แล้วน่ะมาแบบเหรียญโบราณแล้วเป็นศิลาเวทซึ่งเปิดแล้วมันได้สีฟ้าไม่คุ้ม โคตรไม่คุ้ม นี่แนะนำให้แลกพวกนี้ดีกว่านี่ผมจะกดแลกพวกนี้แหละอันนี้จำเป็นมาก ปึ๊ด นี่ โอ้โห กดแลกได้หมดเลยเพราะว่าเรา ดองไว้นาน เฮ้ยอันนี้ก็น่าแลกนะเนี่ยนี่ หมดยัง เหลือ200,000ยังแลกได้อีกไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าแลกมาให้ดูก่อนเนี่ยได้ค่อนข้าง เยอะเลย โอ้โห แล้วมันเหมาะกับคนที่กำลังจะเลื่อนขั้นสภาวะร่างกายหรือเลื่อนขั้นพวกพลังชีด้วย ถัดมาก็จะเป็น กล่องของขวัญอันนี้เริ่มแจกวันที่ 21 ก็คืออาทิตย์หน้ารอก่อนนะเขาจะแจกทางจดหมาย 3 รอบให้กับพวกคุณ ก็จะน่าจะเป็นพวกหินกันแตก นะส่วนกิจกรรมพวกนี้ ลองไปอ่านดูเป็นกิจกรรมที่ต้องเข้าร่วมใน Discord ของ Mir 4 ซึ่งรายละเอียดก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะมากเท่าไหร่แล้วก็มีท้าทายสมบัติวิญญาณตัวนี้เริ่มวันที่ 20 พฤษภา อีก 6 วัน ก็เตรียมสัมภาระเตรียมทรัพยากรไว้สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของพาหนะใหม่ พาหนะใหม่ต้องบอกเลยว่า เอาไว้ก่อน ผมคงไม่คิดจะซื้อละผมคิดว่ามอไซค์เนี่ยโอเคสุดณตอนเนี้ยสำหรับผมนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็น่า <laughs> คือมันก็น่ารักแหละอุ้ยสีดำน่ารักจังทุกคน มันแบบ เฮ้ย ผมคิดว่า <laughs> ทุกคนต้องมีนะ อุ้ยทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จังอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่สุด โอ้ อุ้ย ทุกคนคิดว่ามันจะมีพวกลาบูบูไหม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย